สวัสดีครับนักศึกษาครับEP ที่2นะครับที่อาจารย์จะแนะนำวันนี้นะครับก็คือว่า จะทดสอบการถ่ายภาพนะครับโดยที่เอาองค์ประกอบมาวางโดยที่เราจะใช้ฉากนะครับ ที่เราทำขึ้นมาหรือว่าประยุกต์ขึ้นมานะครับอันนี้เป็นฉากที่อาจารย์นะครับทำไว้นะครับก็จริงๆก็คือมาจากแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับฟิวเจอร์บอร์ด3แผ่นแล้วก็ซื้อสติกเกอร์ครับซึ่งสติกเกอร์นะครับเราก็สามารถซื้อในร้าน20 บาทนะครับก็ มันจะเป็นแผ่นประมาณ20 บาทฮะนะครับแล้วก็เอามาต่อกันแล้วก็ให้เป็นผืนเป็นแผ่นอย่างเงี้ยนะครับมันจะมี texture หลายแบบนะครับอันนี้อาจารย์ก็ซื้อเป็น3แบบ ก็จะเป็นมีสีเข้มนะครับสีอ่อนนะครับสีขนาดกลางนะครับแล้วก็พร้อมกับตัวแบบที่เราจะถ่ายรูปกันนะครับในส่วนของตัวงานวันนี้ครับอาจารย์จะลองก็คือว่าลองเอาพ็อปมาประกอบนะครับเราจะลองใช้ ในส่วนของฉาก ไอ้ตรงที่เป็นพื้นนะครับกระดาษอันนี้เราใช้กระดาษหาได้ <coughs> มันจะเป็นกระดาษในส่วนของกระดาษ ไอ้ตัวของกระดาษสาสีแดงนะครับพร้อมกับพ็อปประกอบนะครับแล้วก็เราจะใช้ในส่วนของฉากตัวนี้นะครับมาเป็น background ให้ของแต่ละอันนะครับเดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูว่า แต่ละฉากนะครับจะเป็นยังไงนะครับซึ่งโอเคนะฮะมุมภาพที่ถ่ายก็จะเป็นลักษณะของมุมที่แบบอาจจะถ่ายเจาะไปก่อน นะครับถ่ายเจาะแล้วก็ถ่ายมุมสูงนะครับนะฮะในส่วนของการถ่ายภาพนั้นนะครับตรงนี้นะครับเราจะมีการใช้ไฟอยู่2ดวงนะครับก็คือ ดวงนี้นะครับจะส่องนะครับในส่วนของทางฝั่งขวานะครับ อันนี้ส่องทางฝั่งซ้ายนะครับเนื่องจากถ้าเกิดว่าเรามีดวงเดียวนะครับอาจจะทำให้โอเคถ้ามันเกิดเงาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็มีการเพิ่มอีกดวงหนึ่งให้เพื่อจะให้ในส่วนนี้ครับมันลบเงาไปนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลองถ่ายให้ดูแล้วก็นะครับดูจากในส่วนที่ในหน้าจอนะครับ ตอนนี้ครับอาจารย์ จะปิดไฟตัวนี้ก่อนนะครับ นะครับเพื่อจะให้ได้แสงนะครับ ในของที่เราถ่ายนะครับนะตรงนี้นะฮะอันนี้อาจารย์ใช้1:100นะครับ1:100แล้วก็ นะครับ F4 นะครับ F4 แล้วก็ ISO 250ครับเดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นลองให้ลองให้ดูลองถ่ายให้ดูนะครับแบบนี้ก็จะมี จังหวะของตัวนะครับรูปภาพนะครับแต่ละส่วนอยู่นะครับ เราจะมีการถ่ายระยะ แนวตั้ง นะครับนะครับนี่ลองดูฮะนี่เป็นฉากที่เป็นลักษณะของการถ่ายฉากที่เป็นฉาก สีเข้มนะครับเดี๋ยวจะลองเปลี่ยน ฉากสีอื่นดูนะครับ ขยับฉากนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับนะครับรายละเอียดภาพนะครับในส่วนของนะครับในส่วนของสีของฉากนะครับก็ค่อนข้างจะมีผล นะครับกับการถ่ายภาพของเราเหมือนกันเพราะว่ามันจะทำให้ภาพดูมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ดูสว่างมากขึ้น เห็นไหมครับ ในส่วนที่ภาพออกมานะครับจะมีการใช้อีกฉากนะครับมี3น้ำหนักนะครับ น้ำหนักที่3อันนี้ค่อนข้างที่จะมีความอ่อนลงหน่อยนึง เห็นไหมครับเราเห็นว่าจะมีน้ำหนักไหมฮะอันนี้คือฉากสีเข้ม นะครับแล้วก็มีการ เปลี่ยนฉากดู เห็นไหมครับลักษณะของการใช้ฉากก็ ค่อนข้างจะมีผลกับ การถ่ายทอดที่ออกมาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะลองถ่ายมุมสูงให้ดูบ้างครับ นะครับตอนนี้เนื่องจากว่าไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องก็จะยืนในส่วนของแท่นนะครับ ขึ้นไปข้างบน จะลองถ่ายให้ดูนะครับ นะฮะ นะครับเราอาจจะต้องมีการถ่ายหลายๆมุมดูนะครับว่ามุมไหนที่คิดว่าโอเคกับเรานะครับ เราจะลองจัดวางดูนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นมุมต่างนะครับที่ลองถ่ายดูนะครับหรือบางมุมครับเราจะลองมีการถ่ายมุมระยะเจาะกันนะครับ อันนี้จะลองถ่ายเจาะนะครับ เนี่ยนะครับเจาะที่ขนมนะครับหรืออาจจะมีการเปลี่ยน องค์ประกอบ นะครับ เคลื่อนย้ายพ็อป นะครับ เปลี่ยนพ็อปเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ เปลี่ยนฉากหรือว่าเปลี่ยนมุมมอง ของฉากบ้างก็ได้นะครับ เห็นไหมครับนะฮะก็จะมีการ ถ่ายให้เห็นว่ามีลักษณะของหลายๆลักษณะนะครับ อันนี้ก็คือไหมอันนี้ให้ดูให้เห็นว่าถ้าเราวางเห็นไหมครับตัวนี้ครับแต่ละส่วนเนี่ย มันจะมีจุดเด่นหลายตัวซึ่งบางทีโอเคอาจจะมีการดึงจุดเด่นกัน เราอาจจะมีการลดทอนบางอย่างออกไปบ้างนะครับก็คือว่าให้ชัดตรงนี้หรือส่วนนี้ส่วนนี้อะไรเงี้ยครับโอเคอาจจะต้องมีถ้าเกิดเราจะมีการปรับโฟกัสให้ชัดส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้นะครับ นะฮะเนี่ยอาจารย์ก็โฟกัสไปที่ ขนมนะครับแล้วก็มีระยะข้างหลังไล่มานะครับจังหวะที่1จังหวะที่2จังหวะที่3อะไรอย่างเงี้ยครับ ไล่ดูจังหวะได้นะครับ ฝั่งนี้บ้างครับ มีการขยับนิดหน่อย เห็นไหมครับจังหวะที่1จังหวะที่2จังหวะที่3เห็นไหมครับ จังหวะที่1 2 3เห็นไหมครับนี่คือจังหวะของการ จัดวางองค์ประกอบ อันนี้ก็เป็นเทคนิคแรกนะครับก็คือการจัดวางองค์ประกอบของถ้าเกิดในกรณีที่ว่าเราจะถ่ายในส่วนวัตถุหรือว่าตัวแบบมีหลายๆจุด ต่อไปนะครับอาจารย์จะลองทำโดยที่ว่าเมื่อกี้เราลองใช้ฉาก ที่เป็นสีค่อนข้างที่จะเป็นสีโทนอบอุ่นหน่อยนะครับมีการใช้ background ที่เป็นฉากไม้นะครับตอนนี้จะลองประยุกต์ใหม่ลองแบบใหม่ลองให้ดูเป็นแบบ อารมณ์เป็นแบบดูทึมๆ dark ๆหน่อยนะครับดูเหมือนแบบ ดูทึมๆนิดนึงนะครับให้เห็นในส่วนของจุดเด่นของภาพนะครับเดี๋ยวจะลองใส่นะครับรูปแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ว่า เราจะใช้ในส่วนของฉากสีดำนะครับไม่ว่าจะเป็นฉากหลังรวมทั้งในส่วนของไอตัวที่เป็น ในส่วนของพื้นนะครับพื้นสีดำหมดเลยนะครับแล้วก็ใช้ไฟ2ดวงนะครับดวงฝั่งนี้นะครับก็จะมีการใช้ลักษณะของว่าจะส่องเพื่อเปิดรายละเอียดนะครับของตัวงานนะครับ แล้วก็นะครับโดยภาพกว้างๆนะครับอีกดวงหนึ่งคอยเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูก่อนนะครับ อันนี้นะครับอาจารย์จะโฟกัสไปตรงที่ในส่วนของตัว ประธานตัวแรกก็คือตัวตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ตัวอื่นก็จะคล้ายๆว่ามีความชัดน้อยลงไปนะครับตาม step นะครับ นะครับถ้าดูจากในรูปนี้ก็จะเห็นว่า <coughs> ในรูปก็จะมีเห็นได้ชัดเจนว่าภาพที่ออกมานะครับ ครับ นะครับเดี๋ยวจะลองถ่ายมุมสูงให้ดูบ้างนะครับ ซึ่งที่มุมสูงอาจจะละเอียดจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ไฟของเราไม่ได้ส่องไปตรงนั้น ครับ นะครับนะฮะเดี๋ยวจะลอง ให้มีเอฟเฟกต์นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะใส่เอฟเฟกต์เข้าไปโดยว่าอาจจะมีควันขึ้นมานะครับโดยใช้ น้ำแข็งแห้งหรือไดไอซ์นะครับเข้ามาในภาพนะครับเดี๋ยวพวกเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวขอส่งฉากนิดนึงนะครับ มีการปรับไฟนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้คือการทดลองนะครับทดลองเราจะมีการทดลองหลายๆรูปแบบไฟนะครับ ให้ตัววัตถุนะครับเด่นชัดขึ้นนะฮะ ตอนนี้อาจารย์ก็มีการทดลองในส่วนของการใช้ไฟ ปรับไฟหลายๆแบบนะครับ ให้เห็นชัดเจนนะครับ นะครับ นะครับอันนี้ก็มีการชัดในระยะสุดท้ายนะครับ ระยะที่เป็น ที่3นะครับเห็นไหม อันนี้ชัดระยะแรกนะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับเราจะใช้ไดไอซ์นะครับ เทคนิคพิเศษนะครับก็คือการใช้ในส่วนของไดไอซ์หรือน้ำแข็งแห้งนะครับเทคนิคของการใช้ก็คือว่าเราก็เอาน้ำแข็งแห้งนะครับไปทุบให้เป็นก้อนนะครับไอ้ก้อนที่เป็นเอาทุบนะครับขนาดก้อนของเนี่ยนะครับให้ละเอียดนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของนะครับ น้ำร้อนนะครับน้ำร้อนเทลงไปนะครับก็จะเกิดไอเป็นไอในส่วนของไอความเย็นขึ้นมานะครับ อันนี้ไม่อันตรายครับนะครับแต่เพียงแค่ว่าในส่วนของตัวน้ำแข็งแห้งนะเราอาจจะไม่สามารถสัมผัสด้วยมือเปล่าได้นะครับต้องใส่ถุงมืออะไรเงี้ยครับ นักศึกษาครับต่อไปนะครับอาจารย์จะลองให้นักศึกษาลองถ่ายในส่วนของสินค้านะครับ สินค้าแรกนะครับก็คือเราจะลองใช้นาฬิกานะครับ เนื่องจากนาฬิกาที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นนาฬิกาออกแนวคลาสสิกหน่อยนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของสายหนังนะครับ ดังนั้นแล้วก็เห็นว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันจะเป็นฟอร์มที่เป็นสีน้ำตาลนะครับ ดังนั้นคืออุปกรณ์ต่างๆ ที่อาจารย์นำเสนอเนี่ยอาจารย์ก็ค่อนข้างจะให้มีความใกล้เคียงกับธรรมชาติมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะลองถ่ายให้ดูหลาย ๆ มุมมองด้วยกันนะครับทั้งมุมสูงมุมต่ำนะครับ ตอนนี้นะครับเห็นว่าอุปกรณ์ที่นำมานะครับ ก็จะมีในส่วนของนะฮะถ้าดูแล้วจะเป็นงบประมาณที่ค่อนข้างประหยัดมากนะครับ ก็คือเป็นสมุดแถมบ้างนะฮะแล้วก็ในส่วนปากกานะครับไอ้พวกกระสอบป่าน หรือว่าในส่วนของพวกนี้นะครับสติ๊กเกอร์พวกนี้นะครับในที่นำมาประกอบเนี่ยเราสามารถหาซื้อร้าน 20 บาทได้นะครับ ตัวนี้ครับอุปกรณ์ที่มีนะครับก็จะนำมาจัดวางดูนะครับ ก็อาจารย์จะลองถ่ายให้ดูก่อนนะครับนะฮะอันนี้จะมีเดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูในมุมสูงก่อนนะครับ อันนี้จะลองถ่ายให้ดูกันนะครับ ถ้าถ่ายในลักษณะของการถ่ายในมุมสูงนั้นนะครับ การจัดวางองค์ประกอบแต่ละตัวเนี่ยนะครับ อาจจะต้องมีการกระจายให้นึกให้รายละเอียดของงานมีหลาย ๆ ส่วน นะครับ อาจจะมีการวาง compose ครับ ขยับนั่นขยับนี่นะครับ แต่ตอนนี้อย่าลืมว่า product ของเราคือนาฬิกานะครับ ดังนั้นส่วนอื่นจะเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบเสริมเท่านั้นนะฮะ นะครับ ตอนนี้จะลองถ่ายให้ดูหลาย ๆ มุมนะครับ สังเกตไหมครับว่าตรงนี้มันจะมีเงาเกิดขึ้นนะครับเห็นไหม ถ้าเราดูนะครับตรงนี้เราต้องพยายามหลบ นะครับ อย่าให้มันเกิดเงาในภาพนะครับ ลองจัดวางดูนะครับตอนนี้ ครับ ลองเป็นมุม ที่เป็นมุมระยะใกล้บ้างนะครับ ลองขยับดูนะครับ อาจารย์จะขยับในส่วนขององค์ประกอบต่างๆ เห็นไหมครับเนี่ยภาพนี้นะครับเห็นไหมฮะ ตอนนี้อาจารย์ลองแก้ปัญหานะครับเมื่อกี้เราลองดูมุมไหนครับอย่างเช่นมุมไหนที่มีแสง เราก็พยายามบังแสงหาจังหวะอย่าให้ ตัวแบบไม่ชัดนะฮะ โอเคครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวจะลองนะครับอีกนาฬิกาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับโดยที่ว่าเราจะใช้ ในส่วนของนาฬิกาเรือนเดิมนะครับแต่จะให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งโดยการใช้ฉากสีดำนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันครับ ในส่วนต่อไปครับเราจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับให้ลองใช้ลักษณะของการ ใช้ในส่วนของพื้นสีดำนะครับพร้อมกับในส่วนที่เป็นวัตถุธรรมชาติตอนนี้ก็ใช้ลูกหินเข้ามาช่วยดูนะครับ ก็ลองให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งครับให้ดูมันดูบึกบึน ขึ้นนะครับ นะครับ อาจจะมีการจัดวางลูกหินนะครับนะฮะ นะครับให้เห็นในตัวของตัว หน้าปัดนาฬิกาให้ชัดเจนขึ้นนะครับ แล้วก็มีให้ส่วนอื่นส่วนนั้น ดูเบอร์ไปนะครับ เดี๋ยวผมลองมีใช้การใช้ ลูกหินเยอะขึ้น ลองจัดวางองค์ประกอบดูครับ ครับ เห็นไหมฮะ นะครับนะฮะก็จะมีการใช้ ในส่วนของใบไม้ อะไรมาบังที่ตัวแบบนิดนึง อันนี้คือการหาองค์ประกอบนะครับ จัดวางองค์ประกอบดูว่า รูปใหม่รูปแบบไหนที่มันเหมาะสมกับเรานะฮะ ลองทดลองการจัดวางหลายๆแบบ โอเคครับนะครับ เดี๋ยวมาดูแบบต่อไปครับ อันนี้จะลองฉากนะครับลองนาฬิกาอีกเรือนนึงนะครับ แล้วเราก็ใช้ฉากสีดำครับแล้วก็ใช้ไดไอซ์ด้วย เทคนิคของการถ่ายวันนี้นะครับก็คือการใช้ลักษณะของฉากนะครับถ้าเราดูนะครับเห็นว่าในรูปแบบแรกนะครับเราจะมีการถ่ายอาจารย์จะลองถ่ายขนมนะครับแล้วก็จะมีการใช้ฉากนะครับที่มี ลักษณะเป็น texture นะครับลวดลายเกี่ยวกับ ผืนไม้นะครับแล้วก็มีการใส่น้ำหนักสีที่เป็น3น้ำหนักด้วยกันนะครับก็จะมีสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะครับแล้วก็ไล่ระดับความเข้มไปนะครับ ในแบบต่อไปครับก็จะมีการใช้ในส่วนของฉากสีดำนะครับซึ่งอาจจะทำได้จากในส่วนของแผ่นอะคริลิกสีดำนะครับแผ่นอะคริลิกสีดำนะครับให้เกิดมีการสะท้อนทั้งในส่วนของฉากหลัง นะครับแล้วก็เงาตกกระทบนะครับ รวมทั้งมีการใช้เทคนิคพิเศษนะครับก็คือการใช้ในส่วนของไดไอซ์หรือน้ำแข็งแห้งนะครับเทคนิคของการใช้ก็คือว่าเราก็เอาน้ำแข็งแห้งนะครับไปทุบให้เป็นก้อนนะครับไอ้ก้อนที่เป็นเอาทุบนะครับขนาดก้อนเขาเนี่ยนะครับให้ละเอียดนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของนะครับ น้ำร้อนนะครับน้ำร้อนเทลงไปนะครับก็จะเกิดไอเป็นไอในส่วนของไอความเย็นขึ้นมานะครับ อันนี้ไม่อันตรายครับนะครับแต่เพียงแค่ว่าในส่วนของตัวน้ำแข็งแห้งนะเราอาจจะไม่สามารถสัมผัสด้วยมือเปล่าได้นะครับต้องใส่ถุงมืออะไรเงี้ยครับในส่วนอีกเทคนิคหนึ่งครับก็จะมีการถ่ายในตัวของสินค้าให้ดูนะครับก็คือการถ่ายที่เป็นนาฬิกานะครับอาจารย์ก็มีการใช้นาฬิกา2เรือนด้วยกันนะครับซึ่ง2เรือนนั้นก็จะมีการถ่ายโดยที่ว่าจะมีการให้เห็นลักษณะของการใช้ฉากที่แตกต่างกันแบบแรกครับเราก็จะเป็นแนววินเทจนะครับหรือเป็นแนวโอเคแนว auteur ด้วยนึงนะครับโดยที่ยึดสีหลักของตัวแล้วครับตัวผลิตภัณฑ์นะครับอย่างก็คืออย่างอันเรือนแรกนั้นนะครับก็จะเป็นเรือนที่สีที่เป็นสายคาดน้ำตาลเนี่ยนะครับก็จะมี รูปทรงนะครับหรือว่าลักษณะคล้ายๆเป็นแนวทำแนวนักเดินทางหน่อยอะไรเงี้ยครับเราก็มีการสร้างเรื่องราวให้เกิดขึ้นในภาพ แล้วก็ถ่ายให้ดูในภาพมุมสูงแล้วก็มุมต่ำ นะครับมุมสูงแล้วก็มุมระยะ close up นะครับอีกแบบหนึ่งครับก็จะเป็นการถ่ายนาฬิกาสีดำนะครับแล้วก็มีการใช้ในส่วนของ texture นะครับของลูกหินเข้ามาช่วยนะครับรวมทั้งใช้น้ำแข็งแห้งเข้ามานะครับทำให้เกิดในส่วนของควันขึ้นมานะครับซึ่งเทคนิคต่างๆนี้ก็เอาเป็นแนวทางแล้วกันนะครับลองไปปรับประยุกต์ใช้นะครับที่บอกว่านะครับการที่จะมีอุปกรณ์ประกอบอะไรก็แล้วแต่นั้นนะครับเราต้องดูหัวใจสำคัญของตัวสินค้าหลักก่อนว่าสินค้านั้นเราต้องการนำเสนอถึงเรื่องอะไรนะครับถึงความแข็งแกร่งนะครับถึงความแข็งแรงของสินค้าไหมอะไรเงี้ยครับแสดงถึงบุคลิกของลักษณะของการใช้สินค้าตัวนั้นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเราต้องมองดูในจุดสำคัญหัวใจสำคัญก็คือลักษณะของตัวแล้วครับ ตัวหัวใจสำคัญก็คือเรื่องของสินค้า นะครับหรือตัว ผลิตภัณฑ์ที่เราถ่ายทอดไป เราต้องมีความสอดคล้องกับตัวผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องราวที่ออกมาสีสันประกอบนะครับในส่วนของพื้นหลังฉากหลังนะครับเพื่อความสำคัญก็คือว่าอะไรครับก็เพื่อให้เราสามารถสื่อสารคุณลักษณะนะครับหรือจุดเด่นของตัวสินค้านั้นออกมาได้อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพครับผม